สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 9 กันยายน 2563 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบนะฮะ ตอนนี้ก็ เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงเล็กๆที่ไม่ confirm นะฮะที่ไม่ confirm นะครับ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับ บอกว่ามีกำลังอยากจะขึ้นผลปรากฏว่าก็ปิดแค่แท่งเขียว doji ไป นะครับ ส่วนวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนอยากจะขึ้นได้อีก 1 ชุดนะครับ เหมือนอยากจะขึ้นได้อีก 1 ชุดนะครับ เพราะว่าในการเคลื่อนที่ระยะใกล้ของเขาเนี่ยนะฮะหลุดออกจากโซน over ออกมาแล้วนะครับ ก็แปลว่าเปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นค่อนข้างจะมีเยอะนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ยังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์ ก็แปลว่ายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ต่อไปนะครับ ส่วน ตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ แรงซื้อยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับ ส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงทั้งหมดนะครับ เมื่อ ไม่มีแรงขับเคลื่อนนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ รอบสัญญาณนะครับ ยังเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้น แต่ตอนนี้ยังอยู่ในกรอบนะครับ ไม่หลุดกรอบไปไหนเลยนะครับ มาเดือนนิดๆแล้วนะ เกือบเดือนแล้วนะฮะ แบบนี้เมื่อในระยะใกล้นะครับ เหมือนบอกว่าอยากจะขึ้นได้อีก 1 ชุด ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงนะครับ เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดยังไม่ confirm นะครับ เป็นรอบสัญญาณที่เกิดจากการจบรอบของรอบก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับ เมื่อวานเราวิเคราะห์ตรงนี้นะฮะ เมื่อวานเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับ ผลปรากฏว่านะครับ อยู่ในกรอบที่ยังเป็น sideway เหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้ไปไหนนะฮะ ส่วนในวันนี้ในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงนะครับนะในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีก โดยเปอร์เซ็นต์การลงนี่ค่อนข้างจะมีเยอะนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ ยังเป็นหลุมๆเนินๆ ก็แปลว่ายังอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับนะฮะ เพราะว่าดูจากกรอบที่เป็น pattern trend เห็นไหมฮะเขายังเกาะเส้นสีแดงอยู่ก็คือยังไม่แข็งแรงและก็อ่อนแรงนะแปลว่าแรงซื้อแรงขายยังคงอยู่พอๆกันนะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟถึงไม่เดินทางสักที นะครับนะฮะ ส่วนตลาดนะครับ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงขึ้นมาหน่อยนึงแล้วนะครับ แรงซื้อนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับ ส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัว และมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับมีโอกาสจะลงได้อีก 1 ชุดแต่นะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนั้นนะครับอยู่ใน period ที่แคบๆอยู่ใน pattern ที่แคบๆนะครับดังนั้นเราก็จะพอคาดการณ์ได้ยังคงอยู่ในกรอบ sideway อาจจะเป็น sideway down เล็กๆทิ้งไว้ นะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดนะครับยังไม่จบเนาะตามระบบของเรานะครับยังไม่เกิดนะฮะตอนนี้ยังไม่เกิดนะครับกำลังจะรอ confirm หากเขาปิดแท่งแดงอีกหนึ่งแท่งนะครับนะฮะเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้ นะผมวิเคราะห์ตั้งแต่เช้าเลยนะเมื่อวานนะฮะบอกว่ามีโอกาสจะพักตัวแล้วก็ลงได้อีกหนึ่งชุดผลปรากฏว่าก็เปอร์เซ็นต์การลงค่อนข้างจะมีเยอะก็ลงแล้วก็กลับขึ้นมานะฮะแล้วก็กลับมาอยู่ที่เดิมนะครับแปลว่าอยู่ในกรอบเหวี่ยงเท่านั้นเพราะว่านี่เกิดจาก action market เมื่อคืนนะครับ 3-4 แท่ง นะเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ Sto ทำซูเปอร์ทิ้งไว้นะครับเราคาดการณ์และสันนิษฐานว่าบริเวณนี้นะครับมีโอกาสที่จะทำ higher high นะแต่ตรงไหนไม่รู้นะครับนะต้องใช้ระยะเวลาระดับหนึ่งขึ้นอยู่กับ Action Market ที่เกิดนะครับส่วน ในระยะใกล้นะครับบอกว่าอยากจะขึ้นนะฮะบอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีกหนึ่งชุดโดยการขึ้นครั้งนี้เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะมีเยอะนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับอันนี้อยู่กับศูนย์เนาะนะฮะอยู่กับศูนย์นั่นก็หมายความว่ายังอยู่ในกรอบนะครับกรอบชัดเจนเลยนะครับเป็นกรอบที่เป็น sideway นะครับทำไมเขาถึงยัง sideway อยู่แล้วเพราะว่าตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อันนี้เกือบแข็งแรง นะครับแรงซื้อยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวเนาะแรงซื้อยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับส่วนแรงขายนั้นอยู่ในโซนที่เรียกว่าเกือบเกือบก่อตัวแล้วนะครับเราก็จะ พอคาดการณ์และสันนิษฐานว่าใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงนะครับรูปร่างการเคลื่อนที่หรือลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนั้นเรามองตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมฮะเขากำลังเคลื่อนที่เริ่มจะเป็นการเคลื่อนที่ที่เป็น pattern นะครับเมื่อเรามีการ pattern ปุ๊บบริเวณนี้นะครับก็จะแนะนำให้เราออกออเดอร์นะครับก็คือโซนคาดการณ์ที่จะ buy นะครับโซนคาดการณ์ที่จะ buy ของเราอยู่สักประมาณวันนี้อยู่สักประมาณ 1,000 กว่าจุดนะครับแต่โซนคาดการณ์ที่จะเป็น SL ของเรานะครับเห็นไหมฮะอยู่เกือบ 2,000 จุดดังนั้นนะครับความเสี่ยงมันจะมีเยอะกว่านะครับดังนั้นจะต้องใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับสามารถทักทายกันมาได้นะครับส่วนข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะครับเราจะมีเรียนกลุ่มสัมมนานะครับกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับอยู่ที่โรงแรมยูนิมานนะฮะยูนิมานก็วันเสาร์ที่ 26 นะครับเวลาก็ประมาณหลังเที่ยงนะเราจะเป็น สัมมนากันช่วงบ่ายนะครับแบบนี้สบายๆกันใครที่อยู่ใกล้เคียงหรือว่ารอบๆก็สามารถมาได้นะครับหรือว่าทักทายกันมาก่อนสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ